วันนี้มาดู ห้า รุ่นหลวงปู่โต๊ะที่ผมได้เช่าวันนี้ อัปเดตราคาปัจจุบันมีรุ่นอะไรกันบ้าง มาดูกันครับ มาที่อันดับที่ หนึ่ง หลวงปู่โต๊ะรุ่นแรกปี สองห้าหนึ่งศูนย์ เนื้อทองแดงราคาอยู่หลักแสนต้น นวะอยู่หลักแสนต้น ไม่ข้ามหลักแสนกลาง เนื้อเงินหลักล้านต้น เนื้อทองคำนะครับสวยๆเนี่ยสตาร์ทที่ ห้า ล้าน สวยจริงๆอาจถึง สิบ ล้านได้ อันดับที่ สอง หลวงปู่โต๊ะเยือนอินเดียปี สองห้าหนึ่งเก้าเนื้อทองแดง เนื้อนวะ ราคาหลักหมื่นต้น เนื้อเงินหลักหมื่นปลายถึงหลักแสนต้น เนื้อทองคำนะครับ ใครมีสวยๆผมรับเช่าที่หลักล้าน มาที่อันดับที่สามเป็นปิดตาตุ๊กตาเล็ก มีเนื้อใบลานกับเนื้อเกสรนะครับ แบบนี้ราคาอยู่หลักหมื่นต้น ไม่ข้ามหลักหมื่นกลาง มาที่อันดับที่สี่นะครับ เป็นปิดตาปลดหนี้ มีทั้งหมดสองพิมพ์นะครับ เป็นพิมพ์ยันนะกับพิมพ์ยันตี พิมพ์ยันนะจะได้รับความนิยมมากกว่านะครับ แบบนี้ราคาอยู่ที่หลายๆหมื่นบาท ถ้าเป็นเนื้อเกสรนะครับ ผมรับเช่าที่หลักแสน อันดับที่ห้านะครับ อันดับสุดท้ายเป็นหลวงปู่โต๊ะสร้างโรงเรียนปี สองห้าหนึ่งเจ็ด เนื้อทองแดงรับเช่าตั้งแต่หลักพันต้นถึงหลักพันกลาง เนื้อนวะหลักพันปลายถึงหลักหมื่นบวกลบนะครับ ถ้าเป็นเนื้อทองคำใครมีนะสวยๆผมรับเช่าหลายๆแสนนะครับ ใครมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะนะครับห้าอันดับหรือว่าเป็นรุ่นอื่นที่ผมพูดมานะ สามารถเดินทางมาได้นะครับ ซอยวัดศรีเรืองบุญนะครับ ติดกับโรงรับจำนำสถานานุบาลปลายบางนะครับ หรือใครไม่สะดวกเดินทางมานะครับ ส่งรูปมาประเมินราคาได้ตามนี้นะครับ ขอบคุณครับ